สวัสดีค่ะ มื้อนี้ยายผึ้งก็จะพามาเปิดราคางัวเป็นคลิปจากทางบ้านเนาะค่ะ เพิ่นเป็นญาติของพ่อคมบ้านดอนตะโน ตำบลนาโพ อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลเด้อค่ะ ญาติเพิ่นฝากขาย เป็นงัวแม่สาวค่ะ บามัน พร้อมผสมสูงร้อยสี่สิบค่ะ เครื่องแดงเพิ่นว่า มีตำหนิอยู่ก็คือมีนุ่มหาหัวค่ะ หัวที่หาเป็นติ่ง ถ้าแม่นไผรับได้จังโทรมาเด้อค่ะ เพิ่นบอก แล้วก็ เรื่องรถรับส่งก็อยากให้หาเอง ราคาเพิ่นก็ฮ้องอยู่ที่ สี่สิบห้าค่ะ ราคาสี่สิบห้านี่ก็คือราคาที่ต่อรองได้ ถ้าแม่นไผสนใจก็โทรมาหาเพิ่นได้เด้อค่ะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง หนึ่ง สาม สี่ หก สอง เจ็ด สอง อยากสอบถามอีหยังเพิ่นก็โทรไปถามได้เลยค่ะพ่อคม บ้านดอนตะโน ตำบลนาโพ อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ซ้ำนี่ล่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ